ใหญ่ๆนะเวลาเลี้ยงไม้พวกนี้ต้องเล่นไม้กอนะ ก็เริ่มต้นจากการปลูกเลี้ยงไม่กี่ต้นนะฮะ จนเป็นไม้กออยู่ในกระถางปูน สวยงามมากๆครับ ม้าวิ่งครับเป็นอีกตัวครับที่มิสเตอร์ชลแนะนำให้ปลูกให้เลี้ยงเพราะว่า หนึ่งแหละครับ เลี้ยงง่ายแล้วก็ เป็นไม้ที่ เวลาปลูกเลี้ยงไว้นานๆสวยงามมากๆแฟนๆหลายท่านเนี่ย เรียกว่าให้ความสนใจแล้วก็ เป็นไม้ที่เรียกว่าม้านอกสายตานะ ไม้ตัวนี้ก็คือม้าวิ่งนะฮะ เป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายนะเวลาดูครับที่เลี้ยงไว้นานๆเนี่ยถ้าเลี้ยงไว้เป็นไม้พุ่มไม้กอ เวลาเขาออกดอกครับดูแล้วเห็นจะตะลึงฮะนี่ ดูครับความสวยความงามของเขานี่ ดอกอาจจะไม่ใหญ่นะแต่ว่าเวลาที่เลี้ยงไว้นานๆแล้วเขาเป็นพุ่มเป็นกอแล้วเขาออกดอกเป็นพุ่มแบบนี้นะ ถือว่า สุดยอดไม้ที่สวยงามมากๆครับ ครับก็ พบกันอีกครั้งครับ กับช่อง มิสเตอร์ชล Channel สำหรับวันนี้ก็เปิดตัวด้วย ช็อตสั้นๆนะครับ เป็น ไม้กอนะเจ้าม้าวิ่งตัวที่ มิสเตอร์ชลถ่ายทำมานะครับ ม้าวิ่งหรือว่า สกุลกล้วยไม้ ชื่อของเขาก็คือสกุล Doritis นะครับ เป็นกล้วยไม้ตัวที่ ไม่ค่อยจะมีคนรู้จักเท่าไหร่นะครับนอกจากคนที่อยู่ในวงการกล้วยไม้จริงๆนะ ถึงจะ เรียกว่า คุ้นเคยกันนะฮะแต่สำหรับบุคคลทั่วไปนะโดยมากก็จะรู้จักกันแต่แค่ กล้วยไม้พวกสกุลหวายหรือว่าแวนด้านะครับ ตัวนี้เป็นกล้วยไม้ที่ หากท่าน ทำความรู้จักนิสัยใจคอการปลูกเลี้ยงแล้วเนี่ยรับรองได้เลยครับว่า ท่านจะประทับใจกับการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้เพราะว่าเขาเป็นกล้วยไม้ที่ เลี้ยงง่ายมากๆนะการปรับตัว เก่งนะครับแล้วก็ปลูกเลี้ยงเนี่ย วัสดุเครื่องปลูกเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะเลือกเท่าไหร่ เพราะโดย ปกติเนี่ยเขาจะเป็นกล้วยไม้ประเภทกึ่งอากาศนะรากของเขาเนี่ย จะอยู่ได้ บนดินเขาก็อยู่ได้ซากพืชซากสัตว์ที่ตายแล้วเขาก็อยู่ได้นะ หลายๆคนเอามาปลูกเลี้ยงไว้กับกาบมะพร้าวแบบที่เห็นเนี่ยเขาก็อยู่ได้ ดังนั้นเนี่ย ก็เป็นกล้วยไม้อีกตัวครับที่เหมาะสำหรับผู้ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้มือใหม่นะฮะ นี่ก็เป็นแปลงทดลองนะครับสำหรับการปลูกม้าวิ่ง สายป่าสายธรรมชาตินะ การปลูกใส่ถ่านเห็นไหมครับผสมกับ มะพร้าวสับเขาก็อยู่ได้ เล่าเรื่องราวของเจ้าม้าวิ่งมาสักระยะหนึ่งหลายๆท่านก็คงจะอยากจะมาทำความรู้จัก กับกล้วยไม้สกุล Doritis หรือว่าม้าวิ่งให้ลงลึกลงไปอีกนะวันนี้มิตรชลมีโอกาสมาเล่าสู่กันฟังนะครับกล้วยไม้สกุลม้าวิ่งเนี่ยนะครับ พบได้ทั่วไป แทบจะทุกภาคแหละครับ ของประเทศไทยเนี่ย ซึ่งมันก็คือกล้วยไม้ประจำถิ่น บางจังหวัดบางพื้นที่นะก็เอาไปเป็นการตลาดเรียก ประชาสัมพันธ์จังหวัดเลยก็มีเช่นเจ้าแดงอุบล ซึ่ง แดงอุบลเนี่ยก็คือม้าวิ่งนั่นแหละครับแต่ว่า ดอกเขาจะใหญ่กว่าปกติ ตามหลักการทางพฤกษศาสตร์เขาเรียกว่าไม้ 4N นะฮะซึ่งลักษณะของไม้ 4N เนี่ยก็คือดอกเขาจะใหญ่กว่ามากนะฮะซึ่ง จังหวัดอุบลเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นของขึ้นชื่อของเขาเลยครับก็เลยตั้งชื่อม้าวิ่งที่อยู่แถวๆจังหวัดอุบลราชธานีว่าแดงอุบล ก็มีแฟนๆหลายๆท่านนะครับโทรศัพท์เข้ามาสอบถามมิสเตอร์ชล ว่า ม้าวิ่งม้าบิน ม้าวิ่งฟาแลน แตกต่างกันอย่างไรนะครับมิสเตอร์ชลก็วันนี้ จะสรุปให้ฟังนะ ม้าวิ่งโดยธรรมชาตินะที่พบเห็นกันบ่อยๆเนี่ย แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเนี่ย ก็จะมีสีสันลักษณะดอกที่แตกต่างกันออกไป ในธรรมชาติที่พบกันบ่อยๆนะครับก็จะเป็นสีชมพูนะที่พบเยอะๆแล้วก็สีม่วงนะครับซึ่งเป็น ลักษณะของม้าวิ่งป่าพันธุ์แท้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่มีคนสอบถามมานะครับก็เป็นในเรื่องของ ม้าวิ่ง ป่าเหมือนกัน แต่เป็นม้าวิ่งแคระ อันนี้ก็พบได้บ่อยนะ มิตรชลก็ขึ้นภาพไว้ที่มุมจอลักษณะของม้าวิ่งแคระเนี่ย บางคนก็บอกว่าเป็นม้าวิ่งสายพันธุ์พิเศษมาจากลาวบ้าง มาจากกัมพูชาบ้าง ซึ่ง ข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นอย่างไรยังไม่มีการพิสูจน์นะครับ ก็แล้วแต่ครับบางคนก็ เรื่องการตลาดก็นำมา เรียกแขกกันนะ ก็ อีกตัวหนึ่งที่มีการสอบถามเข้ามาบ่อยๆก็เป็น ม้าบินแหละครับ ลักษณะของม้าบินนะเขาก็จะมี ปีกซึ่งจะไม่เหมือนกับ ม้าวิ่งนะฮะลักษณะของม้าวิ่งเนี่ยกลีบของเขาเนี่ยก็จะลู่บิดไปข้างหลังลักษณะอย่างนี้นะเป็นม้าวิ่งนะส่วนม้าบินนะ เขาก็จะมีสเปซมีแก้มสีสันน่ารักนะ ซึ่งมิตรชลก็จะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะ ข้อแตกต่างของม้าวิ่งกับม้าบินนะก็ตามรูปที่ ให้เห็นนะ ซึ่งหลายๆคนก็ยังแยกแยะไม่ออกนะวันนี้มิตรชลก็ นำมาเล่าสู่กันฟังนะ ส่วนอีกตัวนึงครับเป็น ม้าวิ่ง ที่ ได้รับการผสมพันธุ์ให้เป็นสายพันธุ์แปลกๆใหม่ๆนะ ก็ บางคนก็จะเรียกว่าม้าวิ่งฟาแลน เหตุผลที่เขานำไปผสมพันธุ์กับสายพันธุ์ฟาแลนอปซิสเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะพัฒนาสายพันธุ์ ให้ดอกมันใหญ่ขึ้น ก็มีคนทำสำเร็จหลายเบอร์ฮะ สีสันก็แล้วแต่คู่ผสม สวยงามมากๆในช่วงหลังๆนะต้นใหญ่ขึ้น ดอกสวยงามขึ้นดอกมีขนาดใหญ่ขึ้น ก็เป็นม้าวิ่งฟาแลน ก็สำหรับท่านที่สอบถามเข้ามานะครับว่า ม้าวิ่งนะกับม้าบินแตกต่างกันอย่างไรมิตรชลก็ต้องสรุปอย่างนี้นะครับ ก็คือ จริงๆแล้วเขาก็คือไม้สกุลเดียวกันนะเป็นสกุล Doritis นะครับ ที่เขาเรียกกันแตกต่างกันก็เนื่องจากว่าเป็นความหลากหลายทั้งพันธุกรรมนะลักษณะดอกแตกต่างกันนะคนก็เรียกแยกย่อยออกไปเพื่อให้มันจำง่ายก็เท่านั้นเองนะครับสำหรับลูกผสมนะปัจจุบันเนี่ย มีการนำไป ผสมกับกล้วยไม้ สายพันธุ์อื่นๆนะ ที่พบบ่อยๆก็คือนำไปผสมกับสกุลฟาแลนนัปซิสนะ ก็ได้เป็นม้าวิ่งฟาแลนนะลักษณะของดอกก็จะใหญ่ขึ้นต้นก็จะบึกบึนขึ้นสวยงามขึ้นนะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการนำไปผสมพันธุ์กับ สกุลเข็มนะก็มีนะดอกออกมาก็น่ารักดีนะ เลี้ยงง่ายนะ ด้วยลักษณะที่โดดเด่นของเขาก็คือ 1. เลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็ออกดอกเก่ง แล้วก็ เราสามารถจะเชยชมความงามของเขาเนี่ย ได้ยาวถึง 4-5 เดือนเลยในบางครั้งถ้าต้นสมบูรณ์ฮะลักษณะของเขาเนี่ยเวลาออกดอกเนี่ยดอกร่างก็จะร่วงโรยไปดอกใหม่โผล่ขึ้นมา ยอดก็จะยาวขึ้นไปเรื่อยๆนะบางครั้งยาวเป็นเมตรเลยก็มี รับน้ำหนักดอกไม่ไหว ก็นอนออกดอกกันไปเลยประมาณนั้นนะครับก็เป็นกล้วยไม้อีกตัวครับที่ มิตรชลก็แนะนำอยากจะให้มาปลูกมาเลี้ยงกันนะ สำหรับ คลิปนี้ครับ ก็นำเรื่องราวดีๆของเจ้า ม้าวิ่งมาเล่าสู่กันฟังนะ สำหรับแฟนๆท่านใดครับชอบอกชอบใจก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม พบกันใหม่ EP หน้าครับมิสเตอร์ชลจะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวงการกล้วยไม้มาฝากอีกสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ